ครับวันนี้อยู่กับผมช่องอวนซ่า Channel นะครับ วันนี้ก็มีเว็บหาเหรียญคริปโตมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็วิธีการสมัครเราก็กดไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยในวงเลยนะครับ วิธีการสมัครแล้วก็กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาเสร็จปั๊บเขาจะให้เราใส่ อีเมล username เราก็ตั้งชื่อนะครับ username แล้วก็ password แล้วก็ confirm password นะครับ พอเสร็จปั๊บ นี่เราก็มาใส่ตรงนี้ แอดแนะนำให้เลือกเป็น Captcha V2 นะครับ เสร็จแล้วเรากด recaptcha ตรงนี้ แล้วก็เราก็กดตรงนี้ไปเลย เว็บนี้น่าจะต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ก็ แอดก็สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในเว็บได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเว็บแล้วนะครับ ก็วิธีการทำงานเราก็เลื่อนเราก็กดไปที่แถบ3แถบด้านซ้ายมือเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ พอเรากดเข้ามาโฆษณาจะเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็หน้าทำงานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมี Deposit แล้วก็นี้แนะนำเพื่อน แล้วก็ตรงนี้นี่เขาก็จะมีงานให้เราทำนะครับ นี่เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง อันนี้จะทำอันนี้เราต้องมีเลเวล1นะครับ นี่อันนี้ วิธีการทำงานเรากดมาตรงนี้เลยครับ ในวงเลยนะครับ แล้วกดเข้ามาเลยแอดขอแปลภาษาสักครู่นะครับ เราก็ลองกดเข้ามาในนี้เลย Faucet เร็วแล้วกดมาดูในนี้ โอเค พอเรากดมาในนี้ <coughs> ในเคมเร็วเสร็จปั๊บ เราก็เลื่อนลงมานี่ เขาจะมีบอก ให้รอเวลา ตามนี้เลย เราจะได้เหรียญ 0.000025 USD นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปก็คือ Faucet ตรงนี้นะครับ นี่อันที่2ที่เป็นรูปก๊อกน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เราจะได้เหรียญ 0.0007 ใช้ก็ถ้าเราเคลมไปแล้วก็จะต้องรอเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีจำกัดการเคลมคือ 200 ครั้งต่อวันนะครับ ต่อวัน ก็เดี๋ยวแอดจะลองทำให้ดู 1 ครั้งนะครับ เสร็จปั๊บ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเรา reCAPTCHA ตรงนี้ก่อน เราก็เลือกเป็น V2 แล้วกด reCAPTCHA เลย อันนี้เราก็เรียงจากนี่ไปทางนี้เลยนะครับ นี่ดูตามลูกศรเลยนะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็เลื่อนลงมา 2 1 แล้วก็เลื่อนลงมาหา to สักครู่นะครับ แล้วก็ดูข้างบนเลยคำว่า to one to two ก็2 one ก็1 8ก็8นะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วกดตรงนี้เลย กดเคม ตรง collect ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรอ นี่เห็นไหมเสร็จแล้วครับ ได้มาแล้ว 0.0007 นะครับ เสร็จแล้วเรากดโอเค พอกดโอเคปุ๊บเราก็รอเวลาอีก 5 นาทีแล้วเราก็มากดใหม่อีกทีได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูอันต่อไปกันเลยนะครับ นี่ตรงจุด 3 จุดตรงนี้ เสร็จแล้วก็มากดนี่ครับ short link แล้วกดไปเลยนะครับ short link โอเค ตอนนี้ก็มาถึงนี่เห็นไหม short link ก็จะมี 22 short link ถ้าเราทำครบทั้งหมดเราจะได้ 0.01 USD นะครับ โฆษณาสักครู่ 0.01 ก็ตามนี้เลย Energy เราจะได้ 124 นะครับ ก็นี่ใครสนใจมาทำได้แอดขอไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะใช้เวลาพอสมควรนะครับนี่ ก็ถ้าเราทำ1อันเราจะได้ 0.00065 USD นะครับ ถ้าเราทำหมดเราก็จะได้ 0.01 เลยนะครับ ก็เรามาดูกันอันต่อไปเลยครับ แล้วกดไปในตรงที่ขีด 3 ขีดตรงนี้ เสร็จปั๊บ เราก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ดูโฆษณา แล้วกดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาแล้วเขาก็จะมีโฆษณาให้เรา10อัน10โฆษณา ถ้าเราดูครบเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลย ก็นี่ครับ ใช้เวลาประมาณ 22 วินาที ก็จะได้เหรียญตามนี้เลย เสร็จแล้วปุ๊บ เขาก็มีให้เรา นี่ครับ เขาก็มีให้เราเล่นเกม พวกเล่นเกมอะไรก็มีให้เราเล่นด้วยนะครับนี่ ตามนี้ แล้วเรามาดูวิธีการถอนกันนะครับ เราก็กดไปที่คำว่า dashboard ตรงนี้ กดไปที่ dashboard แล้วก็รอสักครู่ เน็ตแอดจะช้านิดนึงนะครับ มีเสียง อะไรรบกวนแอดต้องขอโทษด้วยนะครับ พอเสร็จปั๊บนี่ withdraw ก็มีการถอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็จะเจอเลย เขาก็จะมีบอกกระเป๋านี่ อันนี้ Faucet Pay Faucet Pay Faucet Pay นะครับ อันนี้ก็ Faucet Pay นี่ ตามนี้เลย มีให้เราถอนหลายเหรียญ อันนี้จะเป็น Express Crypto นะครับ ถ้าเขาเขียนไว้ให้อย่างนี้ก็จะเป็น Express Crypto ถอนขั้นต่ำอย่าสมมุติว่าแอดจะถอน เหรียญ Litecoin เข้า Faucet Pay นะครับ ถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่ 0.06 นะครับ ก็ตอนนี้แอดยังมีเหรียญอยู่ 0.0007 ก็ วิธีการเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่ เดี๋ยวแอดจะพาไปเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่กันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในกระเป๋า Faucet โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึงกระเป๋า Faucet Pay แล้วนะครับ วิธีการเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่แล้วก็กดไปที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนอย่างสมมุติเราจะถอน Litecoin แล้วก็กดตรงนี้เลย Litecoin นี่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ไป เสร็จปั๊บแล้วก็ย้อนกลับมา เดี๋ยวไปเจอกันในเว็บเลยนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึงกระเป๋ามาถึงหน้าเว็บแล้วนะครับ เราก็กดมาตรงนี้ wallet address แล้วกดค้าง เสร็จแล้วเรากดวาง แล้วก็เช็ค 3 ตัวท้ายแล้วก็ 3 ตัวหน้านะครับ เสร็จปุ๊บ พอเสร็จปั๊บ นี่ครับ วิธีการถอนนี่ withdraw อยู่ตรงนี้เลย นี่ withdraw มันก็จะแอบมุมนิดนึงนะครับ ก็วิธีการถอน ก็ withdraw อยู่ตรงนี้ แล้วกดถอนไปได้เลย แต่ตอนนี้ยอดของแอดยังไม่ถึงนะครับ ถ้ายอดของแอดถึงเมื่อไหร่ถึง ยอดถอนเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ก็ ถึงอีกทีเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ สวัสดีครับ